อย่า อะไรจะขนาดนี้คุณน้า
พี่ณวัฒน์คะวันนี้รอบสำคัญมาถึงรอบสำคัญของ
ผมว่าวันนี้เสียงแตกนะฮะ ผมว่าวันนี้เสียงแตก
อ่า
นะฮะก็หลายคนก็คงจะเชียร์ทั้ง มุมแดงมุมน้ำเงินฮะก็ตอนนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยทางเจ้าภาพก็ถามว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงดีก็เตรียมให้ทุกคนไปลุ้นเอาผมว่ามันน่าลุ้นครับมันคือมันไม่มีตัวที่แบบโดดเลย
อ่า
นะแต่มันมีแบบใกล้เคียงใกล้เคียงกันแล้วก็หลายคนก็เชียร์ฝั่งหนึ่งหลายคนก็เชียร์ฝั่งหนึ่งผมว่าวันนี้อยู่ที่ชะตาชีวิตแล้วก็ ความประทับใจ ชั่ววิกฤต
อ่า
น่าจะเป็นช่วงวิกฤตถ้าใครสร้างความประทับใจได้คนนั้นก็ชนะครับ
เพราะอย่างเมื่อวานพี่กบพี่กิมว่าพี่วัดชอบหน้าใหม่
ก็เอาจริงๆแล้วผมว่าหน้าใหม่กับหน้าเก่าก็ได้หมดแต่ถ้าเกิดสมมุติจะเสี่ยง ในสถานการณ์แบบนี้ผมก็คิดว่า หน้าใหม่ก็ดีเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรออกมาให้เล่นอีก
อ่า
มันเปลี่ยนเพียงแค่ the beginning แค่จุดเริ่มต้นแต่หน้าเก่าอ่ะมันก็มีความสำคัญแหละมันก็สวยแต่ว่าเราเหมือนกับเรารู้ สไตล์เขาค่อนข้างชัดเราก็เลยคิดว่าถ้าเขาประกวดแบบ มันไม่ขาดอ่ะถ้าเขาจะเล่นเขาควรจะเล่นแบบหน้าใหม่ดีไหม
ใน13คนพี่ณวัฒน์รู้สึกว่า มีในใจหรือยังคะ
อ๋อไม่ครับผมมีในใจแต่ผมบอกไม่ได้ นะแต่สำหรับหน้าช้ำเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึงขนาดช้ำเพียงแค่ว่าถ้าเกิดมาใหม่มาซ้ำแล้วมันต้องมีอะไรที่มันขายว้าวแต่เมื่อคืนนี้เพิร์ทก็เก่งนะครับก็คือสามารถรอบ speech โพเดียมผมว่าผมชอบวิธีการที่เขาพูดเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็โยงเรื่องได้มีประโยชน์ต่อคนฟังแล้วก็เป็นแบบเหมือนกับจับต้องได้แล้วก็มีความเป็นจริงในทุกบริบทไม่ใช่แบบการกุศล ไม่ใช่เรื่องของการแบบ ทำให้ตัวเองดูสวย
ค่ะ
จากการที่ตัวเองไปทำอะไรแต่ตัวเองบอกความคิดตัวเองว่าสังคมควรทำอะไร นะฮะ
พี่ณวัฒน์มองว่าใน13คนเนี้ยค่ะ เหมาะมีคนที่เหมาะแบบ เหมือนแบบว่าเห็นแล้วแบบใช่คนที่ณวัฒน์ก็แบบ
เอาเป็นว่าผมมั่นใจว่า3ใน13คนที่อยู่บนเวทีเจอกันบนเวที Miss Universe Thailand แน่นอน ต่อให้ไม่มงที่นี่ก็ต้องมงที่อื่น เพราะว่าดูทรงแล้วต้องมงแน่ฮะ ดูทรงแล้วต้องมงแน่ๆในจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดเอาเป็นว่า3ใน13ผมว่ายังไงก็มง ในจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดครบถ้วนครับเพราะว่าแต่ละคนมี performance ที่แตกต่างกันคนหนึ่งหน้าเก่าคนหนึ่งหน้าใหม่คนหนึ่งหน้าใหม่เหมือนกันแล้วก็เป็นของใหม่ นะฮะใครชอบลูกครึ่งใครชอบไทยแท้ ใครชอบ คนที่เดินสายบ่อยๆ ผมว่าบริบทของมันเนี่ย มันไปถึงมงใหญ่ทุกคนครับหมายถึงมงใหญ่จังหวัดนะฮะ
พี่ยังเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าปีนี้นางงามน้อยนางงามหานางงามมาประกวดยากมากเลย
ก็อันนี้ก็คงเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเนื่องจากหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่า นาทีนี้เนี่ย ยังไม่อยากลง
ค่ะ
ที่ผมบอกว่า อาจจะมีข่าวก็เพื่อจากนางงามเก่าบางคนเนี่ยเหมือนจะลงแต่วันนี้เขายังไม่ confirm ก็เลยยังไม่บอก จะบอกให้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่า วีนาคือโจทย์
อ่า
ต้องยอมรับก่อนถ้าเราไม่ยอมรับความจริงอ่ะมันก็จะแบบมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องเขาคิดว่าวีนาคือโจทย์ทีนี้หลายคนคิดว่าโอ้โหเขาประกวดมาบ่อยขนาดนี้ สระบุรีเขาทำแบบนี้ไปก็อาจจะเหนื่อยแต่ผมจะบอกว่าถ้าพอไปคิดอย่างนั้นปั๊บก็ยังไม่อยากลง อยากจะเก็บไว้ปีหน้าหรือปีต่อๆไปอันนั้นคือบริบทของบางคนที่คิดอยู่แบบนี้
ค่ะ
ผมกำลังจะบอกว่าอย่าไปคิดขนาดนั้น
ค่ะ
มันไม่มีใครบอกได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เราไม่รู้ครับว่าในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นอาทิตย์หน้าอะไรจะเกิดขึ้นเดือนหน้าอะไรจะเกิดขึ้นถูกไหมฮะ ด้วยเหตุผลหลากหลายประการชีวิตส่วนตัวสังคมสุขภาพ หรือความตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย once ที่คุณ step เข้ามาคุณเดินเข้ามาผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณสู้สุดใจ คุณอย่าไปกลัวและคุณต้องคิดว่ามันมีโอกาส โอกาสมันจะไปหยุดอยู่ตรงไหนอยู่ที่ความพยายามของคุณครับอย่าไปกลัวกลัวตั้งแต่ก่อนเริ่มผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติครับ
พี่วัดครับบริบทมันไม่เด่นชัดเลยครับว่าปีเพราะเป็นปีแรกด้วยว่า1 2 3 4ต้องเป็นยังไงเด็กก็เลยไม่กล้าที่จะมาลง
ผมว่าบริบทก็ชัดอยู่นะฮะ โอเคในปีนี้ผมว่า ถ้าส่วนสูงไม่เยอะมากอ่ะก็คงไม่รอด ใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องใช้ในWorld Final ครั้งที่ 74 นะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษต้องได้บ้าง นะครับโดยรวมๆแล้วเราบอกว่า 3B คือ Beauty Queen ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ Brain ต้องมีสมอง ก็คือสามารถที่จะแบบ นำเสนอความคิดของตัวเองแล้วก็สุดท้ายมีตอบโจทย์ business พอสมควรไม่ใช่แบบ พอชนะแล้วเงียบงานไม่จ้างมันก็ไม่ได้ นะครับคือแนวทางชัดเจนแต่ว่าผมว่าหลายคนเนี่ยละล่ำละลักอยู่ว่ามาไม่มา
ค่ะ
มาไม่มาเพราะฉะนั้นใครที่อยากมาก็มาได้นะครับเพราะว่ายังมีเวลาอยู่เยอะเพราะว่านี่ก็ยังประมาณแถวๆไม่ถึง10จังหวัด วันนี้ก็ได้ไปอีก2จังหวัดมงยังฮะ
รวมเป็นเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนี้ที่ได้นางงามแล้วที่ได้
ยัง อะไร
MUT
หน้าประมาณรวมวันนี้แล้วน่าจะ8เนาะ
แต่จังหวัด
สักประมาณ8จังหวัด 7-8 จังหวัดครับ อาทิตย์นี้ก็จะเยอะมาก
ค่ะเพราะว่าจริงๆ เสียงมันไอ้นี่มากพี่ณวัฒน์ว่าแบบไม่อยากมาสู้กับวีนาเหมือนทุกคนก็จะว่าวีนาจะมงแล้ว
<laughs> ก็อันนั้นคิดเองฮะอันนั้นคิดไม่มีใครหรอกครับที่จะได้มงตั้งแต่ยังไม่เริ่มประกวดกับผม
มงใหญ่แล้ว ค่ะ
นะฮะแต่โอเค ถ้าถาม potential แล้วหลายคนพูดถึงเขา ก็หลายคนก็ตั้งเขาเป็นโจทย์
ค่ะ
นะฮะแต่ว่า ความที่เป็นนักสู้ของแต่ละคนอ่ะมันมีมุมของมัน
ค่ะ
แล้วก็วิกฤตทุกวิกฤตมันมีโอกาสเสมอเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมวยรองหรือคิดว่าตัวเองด้อยกว่าแต่ถ้าเราหาครีเอทีฟในการสร้าง
ค่ะ
social awareness ทันเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบ star ได้เหมือนกันครับ
อย่างเขาลือกันว่ามีบางจังหวัดที่เขาพยายามอยากจะชูชาลอตแล้วอันนี้จริงไหมครับ
ชาลอตนะ
ใช่
ก็มีทั้งก็ยังบอกครับทั้งชาลอตทั้งเฌอเอมแต่ผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเฌอเอมจะลงไหมนะฮะเพราะเฌอเอมก็แบบเหนื่อยกับการอธิบายว่ายังไม่อยากลง
อืม
แต่ว่าสุดท้ายคนก็จะให้ลง ซึ่งผมว่าไม่แน่นะยังอยู่อีกระยะหนึ่ง
อืม
น้องอาจจะลงก็ได้
จริงๆตัวพี่ณวัฒน์ติดไหมครับเพราะเฌอเอมเขามีตำแหน่งคือรองหนึ่งมิสแกรนด์
ไม่ติดครับเขาก็ต้อง สละตำแหน่ง
อืม
โดยปกตินะครับก็คือแบบหมายถึงว่าถ้าจะลงก็ลงได้
อืม
นะครับในสัญญาเก่าเราก็ต้องยอมหยุดยุติก่อนเพราะเราทำงานตรงไปตรงมานะครับยุติก่อนแล้วก็ไปทำการประกวดนะครับก็ถ้าได้ตำแหน่งใหม่อะไรก็ใส่ให้ นะครับ
แล้วอย่างชาลอตล่ะคะพี่ณวัฒน์พอแย่ๆมาคนก็เอ้า
10 ล้านนะครับ
เออเห็นลือว่าบางจังหวัดเขาเตรียมเอาจริงอย่างเงี้ย
มาจริงหรือเปล่า เอาจริงหรือเปล่า
ก็ถ้า
ใครจะชูดยังครับ
เอาจริงก็มีบางจังหวัดบอกแน่ใจนะ10 ล้านแล้วมาก็ชาลอตก็บอกชัดเจนว่าถ้า10 ล้านน้องก็ไม่คืนคำ
เออ
น้องก็มาเพราะน้องเห็นแก่เงิน10 ล้านนะ
เออแต่พี่ณวัฒน์กลัวว่าถ้าชาลอตมาจริง10 ล้านจังหวัดอื่นจะยิ่งไม่กล้ากันไปใหญ่เลยไหม
ผมว่ามันสนุกออกจะตาย
เออ
คุณมาในยุคที่มันแบบ
การแข่งขันสูง
มันมีตัวเต็งเยอะๆอะแสงมันกระเพื่อมดีแล้วถ้าคุณสอดแทรกตัวขึ้นมา
เออ
ต่อให้อยู่ได้แค่1
ให้เด็ก
ใน 3คุณก็ถือว่าเป็นแบบเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีแสงไปด้วยอย่าไปคิดว่าเราจะแพ้ครับอย่าไปคิด
เออ
ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ๆตัวเต็งไม่ตอบอะไรเลยอ่ะ ยืนอึ้งไปเลยถ้าอยู่ๆตัวเต็งเกิด วันเก็บตัวเดินไปเดินมาหกล้ม
เออ
ขาหักขึ้นไปทำไงอ่ะ
เออ
แล้วอยู่ๆเกิดสมมุติตัวเต็งเกิดขึ้นมาเป็นโรคติดต่อกระทันหัน
เออ
อยู่ๆเกิดชาลอตแบบอยู่ๆเอ้ย สามารถทำอะไรไม่ทันกระทันหันมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดคุณสรุปอนาคตของใครและตัวคุณไม่ได้นอกจากคุณได้ทำมันคุณถึงมีบทสรุปคุณจะรู้ได้ไงว่าคนดีๆอยู่ผัวเมียเขาอยู่ด้วยกันออกดีๆเหมือนรักกันเขายังจูงมือกันไปหย่าเพราะฉะนั้นมันไม่มีหรอกครับที่โอกาสจะไม่มีมันต้องมีโอกาสถ้าคุณพยายามครับ
แต่ไม่ได้การันตีว่าถ้าชาลอตไปชาลอตต้องได้มง
โอ้ไม่มีการันตี 1,000,000%ครับเขาต้องสู้ครับเขายังถามเลยว่าถ้าหนูไปหนูจะรอดไหมก็อยู่ที่เธอ
เออ
พอถ้าเธอทำให้รอดไม่อายคนมันก็รอด
เออ
แต่ถ้าเธอทำให้อายคนแล้วต้องรอดมันก็ไม่รอด
หมายว่าคือตัวนางงามใช่ไหม
ใช่มันอยู่ที่เขาประจักษ์ไหม เขาสวยพอไหมเขาเก่งพอไหมเขาขายของพอไหม เขาสามารถมีแฟนคลับเยอะพอไหมถ้าเขาพอก็ตอบก็มง ไม่ว่าใครก็มง
เพราะคนมองว่าชาลอตเป็นลูกรักพี่ณวัฒน์ไงคะแบบเอ้ยมาแล้วแบบเหมือนแบบ
โอ้โห
มาก็
ก็
มาแล้วแบบ
โม
ทุก
งงหรือเปล่า
ก็เลยไม่อยากมากัน
เออเลยยังไม่อยากมากัน
อันนั้นผมว่าเป็นข้อเสียที่ชาลอตก็กลัว
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนพูดชาลอตบอกว่าเบื่อจังเลยจะประกวดถ้าจะประกวดทั้งทีก็ถูกข้อครหาอยู่แล้ว
เออ
ถ้ามงก็ถูกด่าอยู่แล้วแต่ก็บอกชาลอตว่า
เออ
แล้วแต่หนูจะคิด ถ้าเกิดการเดินทางครั้งใหม่ของน้องของคุณหมายถึงการสร้างแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่ง ในระดับประเทศไทยและโลกมันก็เป็นโอกาสของคุณถ้าคุณคิดว่าจะทำคุณอย่าไปแคร์เสียงที่ไม่ได้ให้เงินไม่อย่าไปแคร์เสียงที่ไม่เคย support เอาคุณต้องดูว่าคุณดีขึ้นไหมรวยขึ้นไหมดังขึ้นไหมถ้าคุณคิดว่าตอบโจทย์คุณก็ทำครับ ขอบคุณนะฮะ
พี่ว่าค่ะมีหนึ่ง
แล้วเรา อ่านก่อน
เอาดิ
ค่ะมันมีหนึ่งโปรเจกต์ค่ะเพราะว่าล่าสุดได้ไปสัมภาษณ์เฮียหน่อยมาเฮียหน่อยบอกว่าเหมือนจะมีในอนาคตจะมีการ
มิสแกรนด์
X กันระหว่าง MGI ไหทองคำแล้วก็ตัวเฮียหน่อย
มันจะเกิดขึ้นไหมคะมันจะ
อันนี้ยังไงอะคะ
เกิดขึ้นครับก็เดี๋ยวจะ
เกิดขึ้น โอ้
แถลงข่าวเดือนหน้า
อ่า
โอ้
นะครับก็ระหว่างเฮียหน่อยนะครับเฮียหน่อยไหทองคำ
เออ
ลำไย แล้วก็ค่ายบ้านแกรนทั้งหมด
โอ้
ก็จะเป็น พูดได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ
เกินก็ได้ค่ะพี่วัด
อ๋อ ก็ จะเป็น Music and Food Festival
อ๋อ
เดี๋ยวชื่องานยังไม่รู้ขอดูก่อน
แปลว่างานใหญ่เลยใช่ไหม
แสดงว่าอันนี้ confirm แล้วถ้ามีชื่องานมีอะไรเรียบร้อย
ก็เดี๋ยวก็ประชุมกันอยู่ตลอดครับ
โอ้
ก็ตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วครับก็จะมี plan เรียบร้อยอันนี้เฮียหน่อยนะฮะ
อ่า
ตอบเฮียไปแล้วว่าชอบโลโก้นี้
อ๋อ
The Grand Fest
อ่า
นะฮะ The Grand Fest จักรวาลแห่งความสนุกว้า
แปลว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่แห่งปีเลย
พี่วัดค่ะแล้วในเรื่องของ
อันนี้เป็น
เฮ้ยไม่ให้ดู
พี่วัดค่ะแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะคะระหว่างตัวศิลปินอย่างอาร์มเองอะไรเงี้ย
ไม่มีครับเรียบร้อยเคลียร์ให้หมดครับ
เออ
จะลำไยจะอาม
มาจากใคร
นะฮะจะลำยองจะอะไรได้หมดละตอนนี้
แต่มาจากใครก็เคลียร์กันแล้วใช่ไหมคะกับอา
ใช่ครับเราจะเอาเด็กแกรนวอยซ์
อ่าฮะ
แล้วก็คนที่ร้องเพลงเป็นของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วก็จะทำเป็นคอนเสิร์ต festival ใหญ่ๆ
อืม
นะฮะหมายถึงว่าทำในห้างสรรพสินค้าใหญ่ นะครับเพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูที่ฝนอาจจะตก นะฮะเดี๋ยวที่แรกเป็นที่ไหนบรรจุคนได้ประมาณ 3,000 คนเป็นอย่างต่ำแล้วก็จัด2วันต่อเนื่อง สนุกทุกอย่าง
อ่า
ขายได้ทุกสิ่ง
อ่า
ยกเว้นขายหน้าไม่เอาฮะ
แสดงว่ามีโอกาสจะได้เห็นร่วมเฟรมแน่นอนอาร์ม
อาร์ม
เดี๋ยววัน
ในห้างบอนวัตอะไรอย่าง
ลำไย
ก็วันแถลงข่าวถ้ามาไม่ครบก็ไม่ไปครับ
โอ้
แปลว่าการัน
ต้องมาครบแล้วก็อยากได้บอสมาเป็นแดนเซอร์ด้วย บอสนี่บอสนี่ไม่ใช่บอสนะ
อ๋อ เอาแสดงว่าจะมีการร่วมกลับมาของบอสแดนเซอร์ด้วย
ก็เดี๋ยวคอยดูมันก็ต้องมีอะไรที่มันสนุกครับ
โอ
มันถึงจะเป็นจักรวาลแห่งความสนุก
้ อ๋อ
อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ระยะยาวไป ด้วยไหมพี่ณวัฒน์หรือว่าแบบลองที่แรกก่อน
ก็ ดันไปถึงปลายปีครับก็วางไว้เบื้องต้นประมาณ5-6 สถานที่เรียบร้อยแล้ว นะแต่ละที่ก็ เป็นห้างใหญ่ แล้วก็ที่มีหอครับนะก็สนุกสนุกครับไม่ต้องซีเรียสไม่มีเวลาทำงานฮะ นะฮะก็เรียนเชิญล่วงหน้าแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะฮะแต่เขาบอกวันมาแล้วว่าจะแถลงข่าวเมื่อไหร่ผม ไม่กล้าบอกเดี๋ยวขออนุญาตวันจันทร์ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สถานที่แล้วเดี๋ยวรีบให้พี่เต้ยจัดการให้
แล้วสำหรับข่าวใหญ่จะมีการแถลงไหมคะ
สำหรับข่าวใหญ่ที่พูดไปแหละครับว่าทุกคนก็รอ
ยังใหญ่ไม่พอครับ
ก็แปลว่า
ดีเลย์ไปนิดหน่อยฮะ ก็ไม่มีอะไรโอเคข่าวใหญ่ก็คือมันไม่ใช่ข่าวใหญ่แล้วข่าวใหญ่ที่ผมพูดถึงอะมันเหมือนจะมีแต่เนื่องจากนางงามเบอร์ต้นๆน่ะเขาอยากมาลงแต่ว่า
อ่า
เขาบอกเขาจะพูดเมื่อวานนี้แต่เขาไม่พูดเพราะฉะนั้นผมก็ไม่พูดโอเคนะ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ก็
ไม่รู้แต่ทีนี้สิ่งที่บอกได้ก็คือมาเที่ยวนี้เนี่ย เราได้โรงแรมเจ้าภาพเซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยที่ภูเก็ตที่ผมมาเร็วล่วงหน้า2 วันคือไปเจรจาเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าเราทำสัญญาระหว่างณองค์กรกับโรงแรมโดยตรง
เบอร์ใหญ่แค่ไหนครับพี่วัดค่ะ
นางงาม
เราคุยเราผ่านเรื่องนี้ไปแล้วโอเคนะ <laughs> เราพูดถึงเรื่องโรงแรมเพราะฉะนั้นพี่ๆสื่อมวลชนจะมีโรงแรมนอนที่ดีมาก ทั้ง Universe Thailand และ Universe ครั้งที่ 74 เป็นโรงแรมเดียวกัน ปังๆเลยรวยมาก บอกเลยขนลุกเมื่อวานเดี๋ยวจะโชว์คลิปให้ดูว่าเขาพาผมไปเลี้ยงข้าวในโรงแรมเขาจัดอะไรให้ผม
อ๋อ แล้วอย่างนักร้องที่พี่วัดใบเป็นว่าผู้ชาย
เป็นผู้ชายว่าเป็นใคร
มันอัปเดตเพิ่มขึ้นได้หรือยัง
อะไร
หลายคนตีความว่าเบิ้ลปทุมราช
เบิ้ลปทุมราชก็โปรเจกต์แรกภายในสิ้นเดือนนี้ถ้าทัน นะครับคือโปรเจกต์ร่วมกัน มันมี3คน มีเบิ้ลปทุมราชมีผมและมีคนหนึ่งยังไม่บอกก็คือร่วมกันทำภายในนาม MGI ครับจะขายสินค้าร่วมกันคือ
อ๋อ
1ชิ้นเป้าหมายของเราคือ1
อ่า
ล้านชิ้น
อ๋อ
ต้องทำให้ได้
พี่วัดครับแล้วโปรเจกต์ของชูตี้กับสแน็คยังมีอยู่ไหมครับ
นะ ก็เดี๋ยวชูตี้สแน็คถูกเนี่ยไปอยู่ที่จักรวาลแห่งความสนุก
สนุก
จะดึงเข้าไปอยู่ที่นั่นนะครับเพราะว่าน้องเองก็ต้องเริ่มถ่ายละครชูตี้เขาก็เล่น10 EP นะฮะ
เป็นอะไรครับเป็นตัวอะไรครับ
คน เป็นตัวเดินเรื่อง
เป็นตัวโดนเลือก
เดินไปเดินมาต้องถือน้ำตลอดเป็นคนใช้ เล่นเป็นคนใช้
เป็นคนไทย
เหมาะมาก
หรอ
เป็นคนใช้ในบริษัทของคุณอิงฟ้า
แต่คนไทยหน้าตาอินเตอร์มากเลยนะคะ
แล้วก็เป็นคนใช้ที่แบบ สารเน่อะ
บทใช่มากเลยครับพี่วัด
บทเข้ากับตัวน้องเลยไหมครับ
แล้ว ใช่แล้วในบริษัทก็มีอยู่5คู่ นะที่ทำงานด้วยกันอิงฟ้าชาลอตสแน็คพัชชาจินนี่เอมม่าแล้วก็โซแบมกับมีน่าแล้วก็จับหลิน
แต่อาไม่มีคู่ใช่ไหมครับ
มี5คู่อลเวง
แล้วชูตี้ไม่มีเหรอ
แล้วชูตี้เนี่ย ก็ไปหลงรัก messenger คนนั้นก็คือเฌอเอม
แต่ Messenger ไม่รักกลับ
ก็แล้วแต่เรารอดูแต่ว่ามันมีความรักเกิดขึ้นในใต้ถุนบริษัท
พี่ณวัฒน์
ระหว่างยามผู้ตกยากทั้งสองคน นั่นก็คือแป้งวีกับ โมจิโต้
พี่วัดคิดว่าเรื่องนี้จะทำให้อาร์มแจ้งเกิดไหม
ใช่แป้งวีกับโมจิโต้เป็นยาม เป็นยาม
อันนี้ถือว่าเป็นซิทคอมใช่ไหมครับพี่วัด
ใน เป็นซิทคอมนิดๆครับ
แต่เล่าเรื่องมาไม่นิดนะ
พี่วัดคิดว่าเรื่องนี้อาร์มจะแจ้งเกิดเลยไหม
แกยังไม่ตายนะฮะ <laughs> แกไม่ต้องเกิดแกได้แกเกิดอยู่ฮะไม่หรอกครับก็ให้น้องได้มีความสนุกในการทำงานน้องก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะฮะ
พี่วัดค่ะอย่างตอนนี้พี่วัดเองได้ถือลิขสิทธิ์เวทีประกวดหลายเวทีอย่างนี้พี่วัดจะมีการ
เก้า
แต่งนางงามแต่ละเวทีไปประกวดอะไรยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง
ก็เมื่อสักครู่นี้ตอนบ่ายๆก็คุยกับแชมป์แล้ว
อ่า
ว่าเราไม่ได้กดดันเราไม่ได้อยากได้ตำแหน่งไม่อยากได้เลยนะ
อ่า
ผมพูดเลยใน9เวทีเนี้ยพูดไปแล้วอย่าเสียใจเดี๋ยวแฟนคลับนางงามจักรวงจักรวาลคือได้ก็ได้นะไม่ได้ไม่เป็นไร
อ่า อ่า
ไม่ได้ซีเรียสเลยจะเป็นรองจะเข้ารอบไม่เข้ารอบไม่ซีเรียสเดี๋ยวแฟนคลับบอกว่าเฮ้ย จะต้องหามงสามที่นี่ไม่หาเพราะฉะนั้นเนี่ยวางตัว
อ่า
ให้พยายามเหมาะกับการใช้ชีวิต บางทีบริบทอาจจะไม่เหมาะกับหน้า
อืม
แต่ว่าพูดภาษาอังกฤษได้เราก็อยากให้น้องไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางตัวก็พยายามใช้ in-house service ให้หมดก่อนก็คือพยายามไปทุกเวที นะฮะก็คือพยายามไปทุกคนให้ครบใน top 10 ครับ
อ่า
อย่างประเดิมเวทีแรกไอรีนก็ได้
เออไอรินได้
ไอรินก็ได้
รองอันดับ 3
ก็เมื่อคืนก็ดูจนถึงตี 3:45 ฮะ
โอ้โห
ได้คุยกับน้องอย่างครับบอส
นะ ได้คุยทางไลน์น้องบอกขออภัยด้วยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะฮะเพราะฉะนั้น top 5ก็พอแล้วไม่เป็นไรเพียงแต่น้องอาจจะตอบสลวนไปนิดนึง <laughs> สลวนไปหน่อยนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะ
แล้วอย่างนี้ตัว MUT ก็คือคนที่ได้รองจะมีโอกาสได้ส่งต่อไปเวทีอื่นใน
ก็มีส่วนไปได้ครับไปได้เพราะว่าอยู่กับเราแค่3คน ก็คือที่1ที่2ที่3แค่นั้น
อืม
ที่เก็บไว้ในสัญญามีแค่นี้ นะครับตอนต้นมีแค่นี้นะครับเพราะเราตัดจะเหลือ3คน
อ่า
ครับผม
พี่รัฐอัปเดตนิดนึงก่อนหน้านี้เห็นบอกติดต่อลิซ่ามาโชว์วันตัดสิน MU อะค่ะ แล้วบอกว่าน้องติดคิวไม่ได้ มีคนมาแทนหรือยังคะได้คนแทนหรือยัง
เรียบร้อยครับ
เป็นระดับแบบโลกเหมือนกันนะคะพี่ณวัฒน์
ไม่รู้ครับ <laughs> สำหรับผมก็โอเคนะ ได้แล้วพยายามจะประกาศเร็วๆนี้เดี๋ยวกำลังขอ footage มา แล้วก็ ทำ agreement ไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะก็เสร็จแล้วเรื่องนักร้องจบเหอะได้แล้ว เหลือแต่พิธีกรเนี่ยแหละว่าจะกำลังคิดอยู่ฮะ
ก็คือพี่ณวัฒน์ยังพิธีกรนี่คือเราตัดสินใจยากเลยใช่ไหมคะว่าจะเอาใครที่เหมาะสม
มัน ต้องเลือกประเทศก่อนว่าเราจะใช้พิธีกรของประเทศไหน
ค่ะ
นะฮะถ้าใช้ประเทศไทยมันก็
ในไทยเหรอครับ
ถ้าใช้ประเทศไทยมันก็มีอยู่ไม่กี่คนเนาะ
ค่ะ
ที่พูดภาษาอังกฤษชัดเจน 100%
ค่ะ
นะฮะแต่เดี๋ยวต้องคิดก่อนเพราะวันที่15จะเดินทางไปเม็กซิโกก็คงเจอคุณลาอูแล้วอยู่กันหลายวันก็คงคุยหลายๆเรื่องให้เคลียร์1
ค่ะ
2 3 4 5 6ให้จบแล้วกลับเลย
มีถ่ายรูปลงโซเชียลไหมครับทำไวรัล
ถ่ายได้ไม่มีปัญหาเรามีมิตรภาพฮะ เราอยู่ด้วยกันแบบปกติสุขนะฮะ
อ๋อ
อะไรที่แบบเรา support ได้เราก็ support อะไรที่เราบอกได้เราอยากบอกจะทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เราก็บอกดีกว่าไม่บอกเลยว่าอะไรควรจะทำอะไรเป็นอย่างนี้ดีไหมเราแชร์ความคิดกันแต่เราก็เคารพในการตัดสินใจของคนที่ถือว่าเขาเป็น president ครับผม
พี่วันค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะล่าสุดเพจของ Miss Grand International ได้มีการลงรูปของเอเชียอะค่ะและมีการลบรูปบางส่วนออก
อ๋อ เราไปบังออกกันแล้ว
มันบังเหรอ
<laughs> ก็มันไม่ควรจะเกี่ยวข้องอยู่แล้วฮะ
อ่า
คือน้องเข้าไปในฐานะ หนังอินเดีย
อ่า
ซึ่งน้องเขามี road to ในการเป็นนักแสดง
อ่า
นะแต่ว่า เท่าที่ทราบก็คือ คุณคนนั้นน่ะชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะนิกกี้
อ่า
คุณนิกกี้เขาแบบประมาณว่าพยายาม support แล้วไปด้วย
อ่า
ก็คือไปแล้วเขาก็ไม่ออกจากเฟรม นะก็เลยติดเขาทุกเฟรมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้AI
อ่า
ดีฮะ เราก็ลบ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 ออกไปแล้วเรียบร้อยออกจากเฟรมแล้ว
อ๋อแต่
อันนี้จะไม่เป็นมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ของเจ้าของภาพด้วยใช่ไหมคะพี่ณวัฒน์
อะไรนะ
เพราะเราไปคัดรูปเขาออกจากแบบเจ้าของภาพอะค่ะ
อ๋อไม่เห็นเป็นไรเลยฮะ ปล่อยมันไปเถอะมันจะคิดอะไรก็เรื่องของเขา
ว่าแต่ไม่ใช่
<laughs> ที่เรื่องของเราก็คือไม่ควรจะยุ่งกับนางงามเรา
ทางติดต่องานประสานงานให้น้อง
ไม่มีครับไม่มีถ้าประสานงานต้องบอกเพราะว่าคุณเทเรซ่าได้รู้เพียงแค่ว่ากองหนัง แล้วคุณเทเรซ่าก็เซอร์ไพรส์ว่าเอ้า คนนี้ไปทำไมอ่ะไม่เห็นบอกเลยจะมีคนนี้ไปด้วย เราก็เลยบอกคุณเทเรซ่าไม่เป็นไรครับเราส่งให้แผนก artwork เราจัดการแล้วส่งภาพกลับไปให้แกแล้วแกบอกโอ้สบายใจ ผมก็โพสต์ให้ครับ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวครับ โอเคนะ
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ ภาพนิ่งหน่อยนะคะพี่วัด